ผมเหนื่อยวะพี่
เหนื่อยเหมือนกันว่ะ
เราเดินทางกันมาไกลแค่ไหนแล้ววะพี่
ฮ่าไม่รู้เลยว่ะ แต่เนี่ย เอานี่ไปก่อนไป
Yeah. ฉันแค่อยากจิบน้ำลงคอที่แห้งผากและในวันพรุ่งนี้ที่มีต้องมากกว่าแม้ว่าต้องเดินทางไกลอีกเท่าไรแต่ฝันที่วาดเอาไว้คงจริงในไม่ช้า
นาฬิกายังรันอยู่ทั้งวัน บอกตัวเองไม่มีทางหันหลัง เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง จิบน้ำให้ชุ่มคอหน่อยบอกทุกคนให้รอหน่อย
ไม่เคยลังเลหรืออายยังไง I know it's okay to cry ตั้งใจให้เพลงเป็นที่ระบายออกไปพอไหม I'm gonna be alright เอ้ย yo จะจ่ายหนักเพื่อความหวังทั้งหมดที่แบกไว้หลังไหลเสียงในหัวมันแหกปากบอกให้เลิกฝันและขำใส่
Let's go.
กับบางเรื่องที่ผิดหวังก็ไม่ได้หวั่นจะหวังใหม่ ฉันแค่อยากพักจิบไวน์ในวันที่โลกหันหลังใส่ ชีวิตมันพล็อตหนังตอนที่เราหัวเราะกันถูกล้อมด่าเต้นร้องลำเวลาที่ท้อมาไม่อาจจะร้องดังแต่พร้อมลาข้างในมันช็อกพังและแทบจะน็อกคาเพราะวอดก้าช็อตนั้นครอบงำ
That's right.
เวลาที่ทดท้อกูรู้มีบทต่อเกมยังไม่จบหรอกกับงานยอมอดนอนเพลงจดจ่ออารมณ์กับจนตรอกในวันที่หม่นหมองก็พร้อมชนให้ช้ำระบมต่อยังมีเพื่อนโอบกอดและตบปลอบเช็ดเลือดที่หยดออก
ฉันแค่อยากจิบน้ำลงคอที่แห้งผากและในวันพรุ่งนี้ที่มีต้องมากกว่าไม่ว่าจะต้องเดินทางไปอีกเท่าไรแต่ฝันที่วาดเอาไว้คงจริงในไม่ช้า
เอ้ย มากกว่า เท่าไร ในไม่ช้า
นาฬิกายังรันอยู่ทั้งวัน
นาฬิกายังรันอยู่ทั้ง
บอกตัวเองไม่มีทางหันหลัง
กูบอกตัวเองไม่มีทางหัน
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง
จิบน้ำให้ชุ่มคอหน่อยบอกทุกคนให้รอหน่อย
Yeah. กูรักในเสียงดนตรีกูเลยต้องเรียนจาก basic
Basic
และทุกวันกูเป็นคนดีทุกอย่าง
Play
ต้องการแม่และน้องต้อง pay อีกกูบอกทุกคนในวอร์มไลท์
หาเงินจากเพลงดิ
กูอยู่กับปัจจุบัน I have it one time และต้องทำให้ดีทุกวันไม่ว่าจะวันไหนทุกเวลากูยังคง run ให้เกินที่ฝันไว้บอกสาวๆพี่อยู่ลำพังทำเพลงจน sunrise
กูเลือกจะขายวิญญาณให้กับวงการเพลงแรปสะพายไป เอ็ม ซี เอ็ม ขึ้นโชว์พร้อมความฝันเต็ม backpack เพลงทุกเพลงจากเรื่องจริงกูไม่เคยเขียน no cap ก็ปล่อยแบงค์พันของกูให้พูดกูไม่ต้องโชว์หรอกปืนแก๊ปใช่กูไม่คิดจะเข้านอนแม้มีแม่ยังเฝ้ารอ ก็ปล่อยผู้คนให้ด่าทั้งที่รู้จักผ่านหน้าจอแม้แบงค์พันเป็นกองกองมีค่ากว่าสร้อยทองแม้สิบปีที่กูยังเดินเหยียด trap star จากเมืองคอน You know it boy
บรรยากาศที่น่าวังเวงฉันจมและเริ่มต่อว่าตัวเอง ฉันคงต้อง get some rest tomorrow is a new day ไม่ว่าโลกข้างนอกจะเลวร้ายยังไงแค่ยังต้องบรรเล Let the song wash away all the pain of yesterday.
ฉันแค่อยากจิบน้ำลงคอที่แห้งผากและในวันพรุ่งนี้ที่มีต้องมากกว่า ไม่ว่าจะต้องเดินทางไปอีกเท่าไรแต่ฝันที่วาดเอาไว้
คงจริงในไม่ช้า
นาฬิกายังรันอยู่ทั้ง
นาฬิกายังรันอยู่ทั้ง
วันตัวเองไม่มีทางหันหลัง
ตัวเองไม่มีทางหันหลัง
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉัน
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง
จิบน้ำให้ชุ่มคอหน่อยบอกทุกคนให้รอหน่อย
ฉันแค่อยากจิบน้ำลงคอที่แห้งผากและในวันพรุ่งนี้ที่มีต้องมากกว่า ไม่ว่าจะต้องเดินทางไปอีกเท่าไรแต่ในวันไว้คงจริงในไม่ช้า
นาฬิกายังรันอยู่ทั้ง
บอกตัวเองไม่มีทางหันหลัง
ตัวเองไม่มีทางหันหลัง
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉัน
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหวัง
จิบน้ำให้ชุ่มคอหน่อยบอกทุกคนให้รอหน่อย
เอ้ย เอ้ย จะบอกว่า เมื่อไหร่ที่รู้สึกแย่กับตัวเองอ่ะ อย่าได้อายที่จะเข้าไปบอกใครสักคนว่าคุณไปเจออะไรมา ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองด้วยขอบคุณครับ